ไม่มีร้านนะ
ซ้ายมือ
ทางเนี้ยนะ
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับหนุ่ยบาร์เบอร์ Channel ฮะวันนี้จะพาไปทำ อ่าเมนูผัดเผ็ดกบแบบสไตล์อาหารป่าเดี๋ยวไปลั่นกันเลย นี่ก็คือ
มีอะไรบ้าง วัตถุดิบมีอะไรบ้าง
อ่าวัตถุดิบต่างๆฮะ อันนี้กบที่เตรียมไว้แล้วก็พริกไทย จะเป็นเครื่องอ่ากระชายพริกเหลืองพริกเขียวพริกแดงที่เตรียมไว้ อันนี้เป็นใบกะเพรายอดยอดมันดอกแล้วก็ใบยี่หร่า อ่าก็จะมีพริกแกงพริกแกงนี้เป็น
ที่ไหนครับ
สูตรของชาวบ้านแถวจังหวัดตาก
อืม
ก็จะหอมเครื่องเทศ แล้วก็ วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลย Let's go แรกเราก็จะใส่น้ำมันพืชพอประมาณฮะ
ชิมหน่อย
เอาไปก่อนเลย เอาเอาเป็นทอดๆ เมื่อน้ำมันเดือดได้ที่แล้วเราใส่พริกแกงไปประมาณช้อน ช้อนเต็มๆช้อนอ่ะชอบเผ็ดชอบ อ่ารสจัดจ้านก็ใส่ได้ตามชอบเลยครับผม เราก็จะคั่วพริกแกงให้หอมก่อนนะเดี๋ยวเราค่อย ใส่กบลงไปผัดอีกที ก็แล้วแต่สูตรสูตรอ่าบางที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางสูตรเขาก็จะเอากบไปรวนกับน้ำมันให้หอมก่อน แล้วก็มาผัดพริกแกงต่างหากก็มีแล้วแต่แต่สูตรแต่ละคนทำก็จะแตกต่างกันออกไปครับ
อันนี้อันนี้สูตรช่างหน่อย
ใช่ สูตรนี้ก็จะมือลั่นหน่อย จะเผ็ดหน่อย ฟังเสียงกระทะก็น่าจะรู้ครับ
ฟังกับภาพเสียงนี้มีมีมีแม่บ้านได้ยังไง
แม่บ้าน คนไหนครับ เอาเอาน้ำปลาโรยขอบกระทะนะเพื่อเพิ่มความหอมของพริกแกงครับ
เดี๋ยวไฟลุกก็อีก
พริกแกงก็จะหอมครับ เมื่อพริกแกงหอมได้ที่ฮะเราเอาน้ำอ่ะ เติมลงไปหน่อยกันพริกแกงไหม้ สูตรนี้ค่อนข้างจะน้ำขลุกขลิก พวกผัดอาหารป่าเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เหมือนแกงนะฮะ เมื่อพริกแกงได้ที่แล้วเราก็ใส่กบลงไปครับ เป็น ฉุนครับ แสดงว่าอร่อยฉุนขนาดนี้
จะประกาศนั้น
แล้วก็เติมน้ำไปนิดนึง ให้มันมีน้ำขลุกขลิกอ่ะ
มีวิสกี้ไว้เนี่ยเติมสักหน่อยก็น่าจะดี
แจ่ม
รอบหนาวไหม
<laughs>
ยังไม่ถึงขั้นตอนโปร
เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้สักครู่นะฮะเพื่อให้กบเขามี ความสุกขึ้นมาหน่อย เราก็จะเปิดฝาออกเพื่ออดูว่ากบสุกยัง เมื่อกบสุกได้ที่แล้วครับส่งกลิ่นหอมเลยฮะ นี่ครับ ชิ้นใหญ่ๆเลย บางคนก็จะชอบสับแต่ผมจะชอบเป็นกบชิ้นฮะถ้าสับแล้วมันเหมือนไม่ได้กินกบยังไงไม่รู้
มันเหมือนกินหมูนะเว้ย
ใช่ เติมน้ำไปนิดนึง นี่เราก็จะใส่ผงปรุงรสไปพอประมาณ นี่ฮะ ใครอยากผมร่วงเยอะๆก็ใส่เยอะๆเลย ซอสแม็กกี้ครับ โฆษณาเข้าหน่อยครับเผื่อเขาจะเป็นสปอนเซอร์ให้ผม ใส่พอประมาณ ซีอิ๊วขาวนิดนึง
มันสีดำนะพี่
อ่าเดี๋ยวจะเค็ม น้ำมันหอยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
อืม
เข้มข้นมากเลยครับ ร้อยร้อย
ร้อย
ส่งกลิ่นหอม ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาใส่นี่เลยวัตถุดิบที่เตรียมไว้ฟ้าเพิ่มความหอมครับ
อืม
พริกไทยครับ
ตามด้วย
อ่าใบยี่หร่า
บวกกะเพรานะ
กะกะเพรา เพิ่มความหอมครับ
มีขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะพี่
ใช่ครับผม จะหอมมากเลยครับหอม สูตรเด็ดๆเลยก็คือใบยี่หร่านี่ฮะจะเพิ่มความหอมมาก หอมน่ารับประทาน
เหมือนคนทำเลยฮะ
ใช่คนทำก็หอมครับ
อืมข้าวสวยร้อน
ใช่กินคู่กันเข้าดี ย้ำนะฮะต้องเป็นข้าวหอมมะลิเท่านั้น
ๆถึงจะเข้าใช่ไหมพี่
โอเคครับ อ่าผัดกบก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้
เดี๋ยวใส่จานเลยพี่
ครับ หอม หากใครชอบคลิปนี้ฮะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หนุ่ยบาร์เบอร์ Channel ด้วยครับ
สูตรนี้ก็สามารถไปทำตามได้นะ
ใช่ทำตามได้ฮะใครที่ชื่นชอบการทำอาหารฮะ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับมือลั่นไปไหนครับ